สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์กับวิชา วิทยาศาสตร์นะคะของระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ โดยคุณครู Nitaya Meenak นะคะ เด็กๆของคุณครูโบเป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้งานเยอะกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ คุณครูรู้ว่าเด็กๆของคุณครูโบทุกคนตั้งใจเรียนทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เด็กๆต้องพยายามทำงานให้เสร็จในแต่ละสัปดาห์นะคะลูก จะได้ไม่มีงานค้างเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทบทวนเนื้อหาในการเรียนนะคะ ที่เด็กๆได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ เนื้อหาในการเรียนของคุณครูโบในวันนี้เกี่ยวกับอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ เป็นการนำวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความคุ้มค่า และสิ่งสำคัญนะคะ เด็กๆจะเป็นการลดปริมาณขยะ ซึ่งจะเกิดผลต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรต่างๆด้วยค่ะ คุ้นๆไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ เพราะคุณครูโบจะทบทวนบทเรียนโดยให้เด็กๆทำใบงานส่งคุณครูโบนะคะ เพื่อเป็นคะแนนเก็บของเด็กๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูโบต้องตั้งใจทำนะคะลูก ทำออกมาให้สวย เขียนลายมือสวยๆ เขียนให้ถูกต้องนะคะ เราไปดูต่อกันเลยค่ะ อ่า สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆของคุณครูโบได้ทำใบงานวิทยาศาสตร์ ในสัปดาห์ที่แล้วคือใบงานที่สามและสี่นะคะ วันนี้เด็กๆมาดูตัวอย่างของใบงานที่ห้ากันเลย ใบงานที่ห้าคุณครูโบจะให้ทำอะไร เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบงานที่ห้านะคะ คุณครูได้แจกใบงานให้กับเด็กๆไปแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเด็กๆของครูโบต้องเขียน ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ของตัวเองด้วยนะคะ พอเด็กๆส่งงานมาในระบบสคูลไบต์นะคะ คุณครูโบจะได้ไปตรวจถูกนะคะ ว่าเป็นของใครนะคะ มาดูคำชี้แจงของใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนออกแบบสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ พร้อมกับเขียนคำอธิบาย และระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าเด็กๆจะประดิษฐ์อะไรจากของเหลือใช้นะคะ เด็กๆวาดภาพลงมานะคะ และระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญ เด็กๆก็ต้องเขียนอธิบายด้วยว่าสิ่งประดิษฐ์ของเด็กๆเนี่ย เด็กๆวาดภาพอะไรมานะคะ และมีวิธีการประดิษฐ์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูโบจะทำเป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่เด็กๆห้ามทำเหมือนคุณครูโบนะคะอ่ะมาดูเลยค่ะ ครูโบนำอะไรมานะ นี่สวยไหมคะเด็กๆ กระปุกออมสินของครูโบ นี่น่ารักไหมคะ เป็นรูปช้าง เอ๊ะแล้วคุณโบเอาวัสดุเหลือใช้อะไรมาทำเนาะ เด็กๆสังเกตดูภาพสิคะ มีใครตอบได้ไหมคะ อ่า คุณครูโบเนี่ยนำวัสดุอะไรมาทำเป็นกระปุกออมสิน อ่า เดี๋ยวคุณครูโบดูก่อนว่าครูโบทำอะไร กระปุกออมสินใช่ไหมคะ เด็กๆว่าครูโบนำอะไรมาทำ เด็กๆสังเกตจากภาพสิคะ นักวิทยาศาสตร์ต้องมีการสังเกตนะคะ เด็กๆ ลองดูสิคะ มีใครทายถูกไหมคะลูก อ่า ลองดูดีๆนะคะ อ่า คุณครูโบนะคะนำกระป๋องโลหะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ก็คือเช่นกระป๋องนมนะคะ ที่บ้านใครเคยกินนมข้นนะคะ ตามมะลิเนี่ยค่ะ นมข้นมีหลายชนิดนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูโบเนี่ยนำที่ไม่ใช้แล้วคือกระป๋องโลหะนะคะ ที่ไม่ใช้แล้วมาต่อกันนี่เป็นสาม สามขวดเห็นไหมคะ นี่สามกระป๋องเลยนำมาต่อกันนะคะ เสร็จแล้วครูโบทำไงต่อคะ แล้วนำกระดาษสีเห็นไหมคะ ครูโบนำกระดาษสีมาติดล้อมรอบกระป๋องทั้งสามใบเลย เห็นไหมคะ ติดสามใบเลย เอากระดาษสีมาติด เสร็จแล้วครูโบทำไงต่อ แล้วนำกระดาษมาตกแต่งให้เป็นรูปช้าง ครูโบก็นำกระดาษสีมาทำด้านหน้า เห็นไหมคะ มาทำด้านหน้าเป็นรูปช้างให้น่ารักนะคะ เสร็จแล้วคุณครูโบทำยังไงคะ อ่า มีการเจาะรูด้านบน เห็นไหมคะ เจาะรูด้านบนทั้งสามรู เพื่อให้สามารถนำไปหยอดเงินได้นั่นเอง เห็นไหมคะ อ่า ของเหลือใช้ของเราเนี่ยสามารถมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ เด็กๆของคุณครูโบไม่ต้องประดิษฐ์มานะคะลูก ให้หนูวาดภาพลงในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ระบายสีให้สวยงามนะคะลูก แล้วก็เขียนอธิบายแบบครูโบแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆต้องทำงานให้สวยๆนะ สวยกว่าครูโบด้วยนะคะ อ่า ลองดูนะคะ แล้วเขียนอธิบายชัดเจนด้วยนะคะ อ่า เรามาเรียนรู้ต่อเกี่ยวกับเรื่อง สาม อาร์ นะคะ สาม อาร์ มีอะไรบ้างนะคะ R ที่หนึ่ง Reduce R ที่สอง Reuse และ R ที่สาม Recycle นั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูสิคะ สาม อาร์ ครูโบเป็นอย่างไรกันบ้าง เด็กๆของคุณครูโบ เรียนผ่านมาแล้วนะคะจำได้ไหมคะที่ครูโบสอนไปแล้ว เรามาดูกันเลยค่ะ R ที่หนึ่งนะคะ R ที่หนึ่ง Reduce นะคะ Reduce เป็นอย่างไร Reduce คือเป็นการลดการใช้วัสดุนะคะ หรือใช้เท่าที่จำเป็น เช่น นำถุงผ้าของตนเอง ไปใส่ของที่ซื้อจากร้านค้านะคะ เป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยนะคะ ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดู reuse reuse คืออะไรคะเด็กๆ reuse reuse เป็นการใช้ซ้ำหรือใช้ให้คุ้มค่า เป็นการใช้ประโยชน์จากวัสดุ โดยใช้วัสดุหลายๆครั้ง จนไม่สามารถใช้ต่อได้ หรือนำวัสดุนั้นมาใช้ในรูปแบบใหม่ อ่า หรือนำวัสดุนั้นมาใช้ในรูปแบบใหม่นะคะ เด็กๆ นี่คือ reuse นะคะ หรือการใช้ซ้ำนั่นเองค่ะ เช่น นำขวดพลาสติกนะคะ มาทำเป็นกระถางต้นไม้นะคะ เด็กๆ อย่างที่เด็กๆเคยเรียนมาที่ครูโบยกตัวอย่างนะคะ เช่นเรานำขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว แทนที่เราจะไปทิ้ง แต่เรามาเปลี่ยนรูปแบบใหม่โดยการไปทำเป็นกระถางต้นไม้เพื่อปลูกต้นไม้ได้นะคะ เป็นการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดู recycle recycle เป็นอย่างไรคะเด็กๆ อ่า มาดูเลยค่ะ recycle recycle เป็นการนำวัสดุที่ผ่านการใช้ซ้ำนะคะ คุณครูขอย้ำนะคะ นำวัสดุที่ผ่านการใช้ซ้ำจนคุ้มค่าแล้วนะคะเด็กๆ ไปผ่านกระบวนการแปรรูป แล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์อีก เช่น เช่นอะไรนะคะเด็กๆมาดู อ่ะคุณครูยกตัวอย่างขวดพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือการนำขวดพลาสติกนะคะ ที่ไม่ใช้แล้ว ไปหลอมทำเป็นแก้วน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นรีไซเคิลเนี่ยต้องผ่านกระบวนการแปรรูปด้วยนะคะ อันนี้คือการแปรรูปโดยการนำไปหลอมนะคะ เปลี่ยนรูปแบบเลย ไปเปลี่ยนเป็นแก้วน้ำนะคะ หรือขวดแก้วอื่นๆนะคะ สามารถนำไปหลอมแล้วแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้นั่นเองค่ะ อันนี้คือรีไซเคิลนะคะ หรือเราเรียกอย่างว่า สาม อาร์ นะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆจ๊ะ ย้ำ R ที่หนึ่งคือ อะไรคะ อะไรคะ ตอบเสียงดังๆเลยค่ะ R ที่หนึ่งคือ อะไรคะ Reduce อ่า R ที่สองคืออะไรคะ R ที่สองคืออะไรคะเด็กๆ ช่วยตอบคุณครูโบด้วยนะคะ Reuse นะคะ และ R สุดท้ายคือ Recycle นั่นเองนะคะเด็กๆ อ่า เราไปดูใบงานกันเลย ใบงานวิทยาศาสตร์ใบงานที่หก อ่า เขาให้เด็กๆทำอะไรนะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้นำเนื้อหาที่ครูโบอธิบายเมื่อกี้ อ่า มาอธิบายอะไรมาดูกันเลยค่ะ สิ่งสำคัญเด็กๆของครูโบเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูคำชี้แจงของครูโบค่ะ คำชี้แจงของครูโบ ให้นักเรียนอธิบายการใช้ประโยชน์จากวัสดุ สาม อาร์ และยกตัวอย่าง และยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูโบทำตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ดูก่อน อ่ะ ครูโบขอยกตัวอย่างอะไรดีมาดู Reduce ครูโบยกตัวอย่าง Reduce Reduce แน่นอนเลยความหมายของมันคืออะไรคะ เดี๋ยวๆต้องเขียนมาด้วย เป็นการลดการใช้นั่นเองนะคะ ครูโบก็อธิบายว่าครูโบลดอย่างไรนะคะ ลดการใช้อย่างไรนะคะ เช่นนำถุงผ้าของตนเองไปใส่ของที่ซื้อ อ่า ไม่ว่าเด็กๆจะไปห้างนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ หรือไปร้านค้าหรือไปตลาดนะคะ เด็กๆก็สามารถลดการใช้โดยนำถุงผ้าของตัวเองไปใส่ของนะคะ ไม่ต้องให้แม่ค้าใส่ถุงพลาสติกมาให้เรา เป็นการลดการใช้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นไงคะ ยากไหมคะเด็กๆ เขียนลายมือสวยๆด้วยนะคะเด็กๆนะคะ ใบงานนะคะ เป็นคะแนนเก็บทุกใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆของครูโบทำให้ลายมือสวยๆนะคะ แล้วการวาดรูปก็วาดรูปให้สวยงามด้วยนะคะ สิ่งสำคัญเด็กๆของคุณครูโบ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พยายามอย่าออกไปไหนนะคะเด็กๆ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกเลยนะคะ อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่า อ่า ตอนนี้สถานการณ์โควิดใช่ไหมลูก อันตรายนะคะ เพราะมันมีสายพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น คุณครูโบก็เป็นห่วงเด็กๆของคุณครูโบทุกคน เพราะฉะนั้นทางที่ดี ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน และสิ่งสำคัญต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ